ลุงมาแล้วนะคะ ก็ ลุงมาแล้วลุงมาแล้วนะคะ ไปดูลุงก่อนเนาะ ลุงมาแล้วนะคะนะ
พักผ่อนแล้วแหละ
เห็นไหมคะ
ลุงน่าจะเหนื่อยแล้ว
ลุงเหนื่อยแล้ว
น่าจะเหนื่อยแล้วกลับมากันก็ดึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะแป้งรอค่ะ เห็นลุงก็ดีใจนะ
โอ้
นะ
ว่าจะกลับ กว่าลุงจะมาถึงว่าเที่ยงคืน
ลุงก็มาแล้วนะคะ ไป ไปสองคืนนะคะ ลุงไปสองคืน
คงจะเหนื่อย
ก็ทาแป้งไง อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งไง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
หมดมาแล้วมาเห็นป้าคำใสก็ตกใจแล้ว
นะคะ หน้าขาวปอกบอก
อ้าว
โอ้โห เซซัดเลยนะคะ เซซัดเซโซนะคะ
เห็นแล้วลงไปกระทบ
ก็ลุงก็มาถึงบ้านแบบปลอดภัยไร้กังวลนะคะ เราก็สบายใจเนาะ
ขอบคุณมากมากๆนะ
ก็ ลุงเจมมี่ก็เดินไม่ไหวแล้วนะคะ โอ้โห
ทำไมเดินไม่ไหว
เดินอยู่ยังว่าเดินบ่ไหว
เดินไหวอยู่ เดินไหวเดินไหวเดินไหว
เอ้าก็ของมันเยอะไงนั่น เห็นไหมไปเก็บเอาแล้วน่ะ
ของเยอะก็เลยซีซี
โอ้ยก็บอกคนแล้วเนาะ ฮ่าน่ะเห็นไหม เดินเชสุโอ้โอ้อุ้ย ตกใจเบิด <laughs> นึกว่าสิเป็นลมเนาะ อ่ะ ลุงก็เข้าไปพักผ่อนได้แล้วนะคะ จ้ะ นอนหลับฝันดีนะคะ
ค่ะไปนอนกระท่อมแล้วค่ะเมื่อกี้นี้
เพิ่งไปเมื่อตะกี้นี่นะ
ไฟดับค่ะ
ไฟดับแต่มานานแล้วค่ะ
ตลอดเลย
อู้ตกแรงเลย วันนี้
ตกแรงเลย
ตกแรงอุ้ยหนักมากเลย
ไม่แรงเท่าไหร่วันนี้แหละ
ไฟดับ
ไฟดับ
ดับอยู่
มา
ที่กระท่อม
ชั่วโมงกว่า
บอมันเปิดมาแล้วค่ะ ตอนนี้มันดับตอนกลางเย็นพูค่ะ
ไฟโซลาร์เซลล์ครับผม
แกอยากไป
ก็เพิ่งไปเนาะเพิ่งไป
เพิ่งไปตะกี้นี่เอง
อืมแกอยากไป
นอนหลับฝันดีครับ
จ้านอนหลับฝันดีนะคะ ลุงพักผ่อนให้เยอะ
สบายสบาย
อย่างปกติ
เหมือนกันทุกอย่างปกติค่ะ
ปกติดี
ๆ ปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปกติปกติ
อ๋อคอลัมน์ก็มาหา ถึงเหมือนกัน
คอรัมก็อยากสามออยค่ะ คอรัมเขาดุมากก็เลยไม่เห็นพ่อจิมมา พ่อจิมมาก็ดีใจ
อิจฉาคนบางคนเด้เอาพ่อมาส่งคืนแล้ว
แม็กกี้ก็เหมือนกัน เหรอ
พรุ่งนี้ก็ไปอีกแล้ว
<laughs>
เอาหัวเราะอีก โอ้โหยอาบน้ำท่าแป้งเรียบร้อย
<laughs> ก็เขาร้อนเอง
เสียดายพ่อพื้นวันนี้บอกว่าค่อยไม่ได้อาบมาสามวันแล้ว
<laughs> นิกกี้นี่ มาดามจำลองว่าให้แล้วก็ไม่อยากกินข้าวร้องไห้คิดถึงพ่อจิม
พ่อ
เออ มาดามบอกว่า
พ่อปอกคอครับ
ไม่มีใครคุ้ม
บอกพ่อคือสิรุดแล้ว อืม
ไม่มีใครคุ้มกะลาหัวเจ้านะอย่าดื้อว่ะ
โอ้
ก็มาดามรองดูนั่นนั่น นิกกี้ไม่เอา
ตาตาไม่รอเราเลย
กินแล้ว
ตาตาไม่รอเราเลย ว่าจะรอกันแล้วตาไปแล้ว
ใครอ่ะ ใครไป
ปาดปาดปาด
ใครไปหน่อย
เอาตาตาเหมือนว่าสิรอกันไปก่อนแล้ว
สถานการณ์
สถานการณ์ปกติค่ะ
สถานการณ์
เป็นยังไงไปบ้างเยี่ยม
เล่
แหล่เอาน้ำแดแดน้ำน้ำบอก
แหล่แหล่
เบิ้งเบิ้ง
แมนบอบอแมนลุงจิมเอ้า
คอยสิเบิ้งคักคัก
ฮะ
สีมักว่าดำกาหายากนะ
<laughs> คีรีคีรี
พอพื้น
<laughs>
แต่ว่า
คือสีอ่อน
แต่ว่าลำบากแม่ลำบากลำบากดูแลบางคนบางคนนี่
ปุ๋ยเลยเนาะ เอา
เหรอ
เขาก็บ่กิน
ดูแล เอาได้ดูแลแท้บ่
เออ
เออคิดฮอดบ้าน
ใหญ่ป่านนี้แล้วก็ได้
โอ้ย ใหญ่ป่านนี่เรามากอกทื่นหัว
ดูแลบ่ โอ
ว่า
โลด
้ ใหญ่ป่านนี้แล้วก็ยังได้ดูแล
หาข้าวหาน้ำมาสู้กิน
เออกินข้าวเหรอ
หาข้าวมาหาน้ำมาสู้พ่อฟื้นกิน
กินหนึ่งพักรออยู่กินบ่หนึ่ง
กินแล้วบ่
แม่แม่ไปนวดให้พ่อฟื้นหน่อยเด้อคืนนี้เด้อ
เอ้า
อีแม่นี่สินอนหลับก่อน
เอา
อีแม่ขายของเมื่อย
เอาลูกกิน
โอ้ขายดีว่ะแม่
กินข้าวแรงแล้วจังมาบ่
<laughs> โอ้ขายดีเด้อ
เหรอ
ขายดี
โหได้ยี่สิบตัวนะวันนี้
โอ้
ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
โอ้
นี่นะ
คนมาเยอะที่สิ
บอค่ะ ขายทางออนไลน์
โอ
ขายแล้วก็ไล่สดพร้อม
้
เอฟซีนะมาซุมือ
มันก็เมื่อยแล้ว
มีหนึ่งผากินบ่
มาซุมือซุมือ
ข่อยเพิ่งเศร้านี่
พ่อฟื้น หรือว่ากินมาแล้วบ่
เห็นบ่ฮะน่ะ
แต่ว่าบ่ซื้อ
สิบผืนน่ะเอาไปส่งแล้วสิบผืน
กินแล้ว
อ่าอีพ่อยิ้มเลย
เออ
แกงทอดไข่มันเนี่ยมัน
อ๋อ
อีพ่อยิ้มเลย มีอะไรกินเหรอ
อืม
มีหนึ่งผัก
โอ้ยยี่สิบสามตัวพูน
มีหนึ่งผักให้กินเสื้อผ้าบอกว่ายี่สิบสามตัว
จ้ะ
กินโจยี่สิบสามตัว
หนึ่งผักหนึ่งข่าอ่อน
เศร้าสาม ไปเอายกมาเลยลุงพ่นเขาไปนอนแล้วเนาะ
อ้าวบ่เอิ้นลุงกินข้าวเนาะ
กินอะไรครับน้องแม่
กินนึ่งผัก
กิน
เออเงียบกวนแล้ว
เพิ่นเพิ่นนอนแล้วเพิ่นไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอ้านอนก็นอนนะคะ
ค่ะคงจะเหนื่อยละค่ะ
พรุ่งนี้ก็เดินทางอีกแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็จะเดินทาง
ล้อหมุนไปวังเยี่ยมอีกเหมือนเดิมแล้ว
เอาจะไป
ไปเหมือนเดิมครับ
ติดตามนะครับช่องหมวด
จ้า
ครับ
ไม่รู้นะครับ <laughs>
ไม่มีกำหนด
ไม่มีกับ งานไม่ครับพรุ่งนี้ก็ไปกับเพื่อนเหมือนเดิม ของผมน่ะโดนออกจากสมโนครัวแล้วครับ
ห้ามไปห้ามห้ามห้ามไป
ไปครับไป
อ๋อ
ดีใจว่าผู้งานกัน
ดีใจ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ก็เป็นบรรยากาศยามเย็น ลุงพลกลับมาถึงบ้านแล้ว ก็
ย้ายกลับบ้านแล้ว
ถามความคืบหน้าการสร้างห้องน้ำนะแล้วพรุ่งนี้จะไปทำ
กลับบ้านก่อนเราแล้ว โอ้ยไม่น่าคอมเมนต์เลยนะคะ
โอ้ยที่ลืมมันฮอด
อุ้ยอยากกินน้ำน้ำใครนี่
ยอดมากเลยฮะ
อุ้ยค่อยอยากกินน้ำนะคะ
วันนี้ได้ได้กี่รอบแล้วครับ
โอ้ยวันนี้ได้หกรอบนี้ค่ะ
หกรอบแล้วนะ
เยอะนะคะ
โอเค
หกรอบนะคะ
เมื่อกลางวันผมถามได้ห้าเนาะ
เอ้า เกือบสองชั่วโมงยังไม่ได้ลงเลย
โอ้ไลฟ์มาสองชั่วโมงแล้ว
ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
เอาหนูนาน้ำใคร
เลยเอาเอาเอา
น้ำผม
สู้ๆครับ
คอยสิกินเด้อ
เลยกินเลยแม่
นะคะเพื่อลุงเพื่อ
ค่อยอยากกินน้ำ
อยู่แล้ว
อืมเออเหลืออีกหนึ่งนาทีเองค่ะ
ขอบพระคุณมากมากๆค่ะ
เหลือหนึ่งนาทีนะคะ โอ้ยมืดตึ๊ดตื่อเลยเนาะ
เช่นกันค่ะพ่อเสือไม่น่าเสือสองเครื่องขึ้นลงขึ้นลงตลอด
เจ้าพ่อเสือกับเจ้าแม่จันหอม
ได้แล้ว
อืม
ได้เท่านี้ก็ดี
แม่จันหอมก็นอนอยู่พุ่นแหล้ว
อืมเจ้าแม่จันหอมยังไม่มาเหรอคะพ่อ
อยู่สองคน
นอนอยู่พุ่น
เอ้าแล้วบ่ขับรถกลางคืนบ่
บ่แล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปอยู่ โอ้ยหัวหัวความ
อ๋อลุงจะไปอยู่ก็เลยไม่มา ประตูหอยแม่สวยจังเลย
สวยนะคะ
ประตูหอยสวยมากนะคะ เอาติดต่อเข้ามา
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ โครัมก็ดีใจกับเขานะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลย แล้วก็ add ไลน์ก็เบอร์นี้
คลิปนี้จบลงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยช่องป้าคำใสกกอกค่ะ